น้องโจดังดังทุกคนนะ น้องโจนะคะ ไปไลฟ์ที่ทุ่งนาไม่มีข้ออ้าง ลูกทีมครูอ้อยทุกคนนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมาแบบสวยหรูเลิศเลอ perfect นะคะ นางไลฟ์เป็นสไตล์ของตัวเองนะคะ อยู่ที่ทุ่งนานะคะ แต่แต่ละวันในการไลฟ์ของเขาเขาก็จะมีเทคนิคมาแบ่งปันนะคะ ข่าวดีมาแบ่งปันนะคะ ด้วยสไตล์ของเขาเขาเรียกเราอีพ่ออีแม่นะคะ อีพ่ออีแม่เออนะคะเขาก็เรียกตามสไตล์ของเขานั่นคือสไตล์หรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขานั่นเองนะคะ แต่ละคนมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ ขุดหาพลังในตัวของเราออกมานะคะ เชื่อเหอะวันนี้คนในบ้านนพเก้าอ่ะ น้องจั่วปังมากเนาะ Shopee ค่ะเห็นไหมเออนะคะ Shopee นะคะ น้องโจปังมาก และทุกคนจะปังมากๆ วันนี้เกาะกลุ่มพลังงานดีๆในบ้านนพเก้าให้ได้นะคะ โฟกัสข่าวดี โฟกัสการขายดีนะคะ โฟกัสเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วคุณจะได้รับข่าวดีลูกค้าจะไหลมารัวๆนะคะ ตั้งแต่ต้นปีพี่ลุงจับสัญญาณรวยได้มาตลอดเลยทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าเป็นสัญญาณดีมากๆ คุณคิดดูนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่เราได้ไปถวายนะคะ ทุกอย่างดีหมดเลย ตั้งแต่เรื่องสัญญาณของมิสแกรนด์นะคะ ต้นปีนะคะนพเก้าเดินเกมลุกได้ดีมากๆนะคะ ตั้งต้นดีมากนะคะ คนรู้จักชานพเก้าเยอะขึ้นนะคะ พี่น้องเราบอกว่ามีคนสนใจมากขึ้น เพจของครูพิพรมีการเข้าชมเกือบล้าน เปิดค่าการมองเห็นเกือบล้านนะคะ แล้วพี่น้องบ้านนพเก้าก็ขายปังขายดีนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่า สัญญาณรวยมาแล้ว